น้ำนี้ใสประหนึ่งชีวิต ทุกอย่างโลหิตบริสุทธิ์อยุธยา ส่องมองตะการ คู่สถานอยุธยาวิทยาลัย ขาวแดงอุสกาวาวักสดใส สีขาวนั้นใสคือน้ำใจอยุธยา ขาวแดงแสงอุปาสีแดงนั้นนะคือว่าโลหิต อุทิศติดเอาไว้ในแดนสยาม ขาวแดงแต่พอมองงาม คือว่านามอยุธยาวิทยาลัย เรารักน้ำนี้ใสประหนึ่งชีวิต ทุกยานโลหิตบริสุทธิ์อยุธยา